ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ฉันจะชวนย้อนเวลากลับไปสู่หมอชิตในวันวาน ชื่อหมอชิตสำหรับหลายคนในปัจจุบัน คงนึกถึงตึกใหญ่โตริมถนนกำแพงเพชรใกล้สวนจตุจักร แต่ถ้าเราย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน หมอชิตคือสถานีที่มีเพียงโถงกว้าง หลังคาสีแดงสูงเด่นตระหง่าน ชื่อของมันได้มาจากคุณหมอท่านหนึ่ง นามว่าหมอชิตสุนทรวานิช ผู้มีบ้านพักอยู่ละแวกนั้น ผู้คนผ่านไปมาจึงเรียกย่านนั้นว่าบ้านหมอชิต ก่อนที่ต่อมาจะกลายเป็นชื่อสถานีขนส่งแห่งสำคัญของกรุงเทพ ที่นั่นไม่ใช่แค่ที่รอรถ แต่เป็นเหมือนประตูเชื่อมระหว่างบ้านเกิดและเมืองหลวง เสียงล้อรถทัวร์ที่ดังสนั่น กลายเป็นเสียงประกาศการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของใครหลายๆคน ย้อนกลับไปปี 2503 สถานีขนส่งหมอชิตเก่า ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับการเดินทางสายเหนือและสายอีสาน ภาพที่เห็นจนชินตา คือรถทัวร์สีส้ม แดง ของบริษัทขนส่ง บขส. เรียงรายแน่นลานกว้าง เสียงตะโกนจากพนักงานตั๋วว่า ไปโคราช ไปโคราช รถออกแล้วจ้า หรือ ไปเชียงใหม่ ไปอุดร ไปอุดร ดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ บรรยากาศเต็มไปด้วยชีวิต ชาวบ้านจากต่างจังหวัดหอบหิ้วกระเป๋าผ้า กระสอบปุ๋ยที่ยัดของกินของใช้เต็มแน่น นักศึกษาหนุ่มสาวมานั่งรอรถเพื่อกลับบ้านในวันหยุดยาว พระสงฆ์แบกย่ามเดินเรียงแถวขึ้นรถทัวร์ที่มุ่งหน้าไปตามหัวเมืองใหญ่ หมอชิตเก่าจึงไม่ใช่เพียงสถานีรถเท่านั้น แต่เป็นศูนย์รวมของความหวัง ความคิดถึง และการจากลา รอบๆหมอชิตเก่าเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แผงอาหารเล็กๆ เรียงรายอยู่ริมถนน มีร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ควันโขมง ร้านกาแฟโอเลี้ยงชาดำเย็น ตู้แช่เรียงรายด้วยขวดน้ำส้ม น้ำใบบัวบก และน้ำเก๊กฮวยเย็นฉ่ำ บางครอบครัวนั่งล้อมวงกินมื้อด่วน ก่อนจะแยกย้ายขึ้นรถกลับบ้าน บางคนห่อหมกห่อปลาแห้ง หรือขนมจากบ้านนอกมาวางขายให้ผู้โดยสารหอบกลับไปฝากคนที่รัก ท่ามกลางเสียงจอแจของผู้โดยสาร มีเสียงพนักงานตะโกนประกาศก้องลานรถ ว่า โคราช โคราช รถจะออกแล้วจ้า เชียงใหม่ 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 เตรียมตัวขึ้นรถได้เลย เสียงนั้นแว่วแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ที่กำลังติดเครื่อง พร้อมจะเคลื่อนออกจากชานชาลา <sighs> และในอีกมุมหนึ่ง เสียงพ่อค้าหนุ่มแบกถาด เดินเร่ขายของข้างรถ ก็ดังแทรกขึ้นมาถึง หอมอมดมหม่องจ้า อย่าหอมอย่าดมอย่าหม่องจ้า หอมอมดมหม่อง เสียงลากยาวเป็นทำนอง กลายเป็นอีกหนึ่งภาพจำของการเดินทางที่ไม่มีวันลืม บรรยากาศตรงชานชาลาแน่นขนาดไปด้วยผู้คน แรงงานหนุ่มสาวในกรุงเทพแบกกระเป๋าใบใหญ่ เตรียมตัวกลับบ้านในวันหยุดยาว นักศึกษาก็พากันจูงมือเพื่อนมานั่งรอรถด้วยรอยยิ้มสดใส บางมุมมีพระสงฆ์นั่งสงบในชุดผ้ากาสาวพัสตร์รอขึ้นรถกลับสู่ถิ่นกำเนิด ทุกผู้คนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการได้กลับบ้าน ภาพที่ตรึงใจที่สุด คือใบหน้าของคนหนุ่มสาวที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง รอคอยจะพบคนทางบ้านในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เพราะที่ปลายทางคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านต่างจังหวัด ยังคงนั่งรออยู่หน้าชานบ้านอย่างใจจดใจจ่อ เฝ้ารอเสียงก้าวเท้าของลูกหลาน ที่กำลังเดินทางกลับมาเยี่ยมเยือน หมอชิตเก่า จึงไม่ใช่เพียงแค่สถานีโดยสาร แต่คือสะพานเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับบ้านเกิด ระหว่างความห่างไกลกับความอบอุ่นที่รอคอยอยู่ปลายทาง เมื่อกรุงเทพขยายตัวขึ้น หมอชิตเก่าเริ่มไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นทุกปี พื้นที่แถวนั้นก็ถูกพัฒนาเป็นสวนสาธารณะ และตลาดจตุจักร รัฐบาลจึงตัดสินใจสร้างหมอชิตใหม่ขึ้นที่ถนนกำแพงเพชร ในราวปี 2530 จนถึงก่อนปี 2540 การย้ายครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้น หมอชิตเก่าจึงกลายเป็นเพียงความทรงจำ อาคารถูกรื้อถอน เสร็จสิ้นปี 2542 ที่ดินถูกใช้สร้างสวนจตุจักร และสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตที่เราเห็นในทุกวันนี้ ผู้คนที่เคยใช้หมอชิตเก่า ต่างยังจดจำกลิ่นไอของมันได้ดี เพราะทุกการเดินทางจากที่นั่น มักหมายถึงก้าวแรกสู่อนาคตของใครหลายๆคน ท่านผู้ฟังคะ หมอชิตเก่าอาจหายไปจากแผนที่ แต่ไม่เคยหายไปจากใจผู้คน บางคนจำได้ว่าวันแรกที่ก้าวลงจากรถที่หมอชิต คือวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ในกรุงเทพ บางคนจำได้ว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่ได้กอดพ่อแม่ ก่อนจะจากบ้านมาหางานทำ บางครอบครัวใช้หมอชิตเป็นจุดนัดพบกลับบ้านพร้อมกันในทุกเทศกาล หมอชิตจึงเป็นเสมือนสมุดบันทึกของชาติที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของการเดินทาง ความฝัน และความคิดถึง ค่ะ เรื่องราวของหมอชิตเก่าสอนให้เราเห็นว่า ทุกการเดินทางมีทั้งการพบและการพราก เหมือนชีวิตที่ไม่มีอะไรจีรัง สิ่งสำคัญอยู่ที่เรารักษาความทรงจำอันอบอุ่นเหล่านั้นไว้ ค่ะ เพราะหมอชิตเก่าแม้จะเลือนหายไปจากแผนที่ แต่ไม่ได้เลือนหายไปจากใจผู้คน เรื่องบางเรื่องเขาว่ากันว่าสถานที่อาจสลายไปตามกาลเวลา แต่ความทรงจำของผู้คนจะยังคงอยู่ไม่มีวันจางหาย